กันก็คือการเรียนการสอนในยุคนี้นะคะ นอกจากการปรับการเรียนให้เหมาะสมแล้วค่ะ โดยการใช้แบบ on hand ออนไลน์ หรือว่าลดการเรียนนะคะของนักเรียน หลายโรงเรียนค่ะ พยายามที่จะจัดการในเรื่องของอาหารกลางวันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพเนี่ยนะคะ สปาเกตตี้ข้าวมันไก่แล้วก็เมนูอื่นๆค่ะ ที่โรงเรียนห้วยแก้ววิทยาอำเภอเถินจังหวัดลำปางนะคะ เตรียมมาให้กับคุณครูประจำชั้นค่ะ เพื่อนำไปเป็นอาหารกลางวันให้กับนักเรียนที่บ้านนะคะ ที่จะติดสอยห้อยตามไปกับใบงาน ถือว่าเป็นการลงพื้นที่พูดคุยกับผู้ปกครอง แล้วก็ติดตามเรื่องของสุขภาพของนักเรียนไปพร้อมๆกันในตัวนะคะ ซึ่งนักข่าวพลเมืองคุณณัชยานันท์ทองนิ่มค่ะ บอกมาว่าที่ต้องทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าในพื้นที่อำเภอเถินจังหวัดลำปางเนี่ยค่ะ มีผู้ปกครองของนักเรียนที่ติดเชื้อโควิด -19 โรงเรียนในพื้นที่จึงต้องทำความเข้าใจแล้วก็ปรับตัวให้ทันกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
ช่วงนี้เราก็จะมีกลุ่มไลน์นะครับ ในกลุ่มผู้บริหาร เวลามีข่าวอะไรมานี่เราก็จะประสานกันเร็วมากนะครับ ข่าวจะถึงกันเร็วมาก โดยเฉพาะในส่วนของประธานศูนย์ซึ่งรับข้อมูลโดยตรงกับทางนายอำเภอ ทางผอ.เขตนะครับ ถ้ามีข่าวอะไรที่ รวดเร็ว มาถึงโรงเรียนเนี่ยเราก็จะแจ้งกันด่วนเลย เด็กไม่ได้มาโรงเรียนก็อาจจะใช้วิธี โรงเรียนก็จะทำกับข้าวใส่กล่อง แล้วก็ให้ครูในโรงเรียนการให้คุณครูประจำชั้น นำข้าวกล่องที่แม่ครัวทำเนี่ยไปส่งให้เด็ก
ค่ะ
ตะเวนส่ง มีทั้งหมด8หมู่บ้าน
ค่ะ
ตะเวนส่งทุกหมู่บ้านเลยก็เป็นหน้าที่ของครูประจำชั้นนะครับ
ส่วนโรงเรียนที่ไม่พร้อมทำอาหารนะคะ ก็สามารถมอบเงินให้กับผู้ปกครองนำไปจัดเป็นอาหารกลางวันให้กับน้องๆได้นะคะ และถึงแม้ว่าจะเป็นจำนวนเงินที่ไม่มาก แต่ว่าเราเชื่อว่าในสถานการณ์แบบนี้ค่ะ จะสามารถแบ่งเบาภาระของผู้ปกครองได้นะคะ